สวัสดีครับชาว Alien Workshop Mystery ทุกท่าน ผมนักวิทยาศาสตร์จาก AWM วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปผจญภัยในดินแดนอันลึกลับ ที่ซ่อนเร้นความลับของอารยธรรมโบราณ และเรื่องราวเหนือธรรมชาติเอาไว้ ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่รุ่งเรืองด้วยทองคำมั่งคั่ง จนน่าเหลือเชื่อ แต่กลับหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย อาณาจักรที่ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของมนุษย์ แต่ยังไปอยู่ตรงนั้น ตัวพันกับการมาเยือนของผู้มาจากดวงดาว สิ่งก่อสร้างปริศนา และวัตถุประดิษฐ์ที่ล้ำยุคเกินกว่าที่คนโบราณจะสร้างได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรำปรา แต่มันคือเรื่องจริงที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหนึ่งในสถานที่ที่น่าทึ่งที่สุด นั่นก็คือมาพงกูเวครับ ดินแดนแห่งทองคำที่ซ่อนเร้นความลับอันยิ่งใหญ่ใหญ่ไว้ใต้ผืนทรายแห่งแอฟริกาใต้ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อประวัติศาสตร์และจักรวาลไปตลอดกาล มาพุงกูเวไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งโบราณคดีที่สำคัญ แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่อาจไขปริศนาการติดต่อระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตนอกโลกในอดีตกาล การค้นพบที่นี่ได้สั่นสะเทือนวงการโบราณคดีและดาราศาสตร์ไปพร้อมๆกัน นักวิจัยหลายคนถึงกับต้องทบทวนตำราประวัติศาสตร์กันใหม่ เมื่อพบหลักฐานที่ชี้ไปในทิศทางที่เหนือความคาดหมาย เราจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้มาพุงกูเบกลายเป็นจุดสนใจของนักทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณ และทำไมทองคำที่นี่ถึงได้มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ความมั่งคั่งทางวัตถุ ความลึกลับที่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่ยังส่งผลกระทบถึงความเข้าใจของเราในปัจจุบันและอนาคตด้วยการเดินทางของเราจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ มาพุงกูบเวตั้งอยู่ในแอฟริกาใต้ เป็นอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองในช่วงคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปอย่างเป็นปริศนา ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมที่ซับซ้อน มีการค้าขายทองคำและงาช้างกับดินแดนพ้นทะเลอย่างกว้างขวาง การค้นพบที่นี่เกิดขึ้นในปี 1932 เมื่อนักโบราณคดีได้ขุดพบสุสานหลวงที่เต็มไปได้ไว้วัตถุทองคำอันวิจิตรบรรจง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแร่ทองคำที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของมาพุงกูบเว แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น คือเทคนิคการสร้างสรรค์วัตถุเหล่านี้ที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถทางโลหะวิทยาที่ล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัยนั้นมาก กล่าวกับว่าพวกเขาได้รับความรู้มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่บนโลกนี้ ลองคิดดูสิครับว่าในยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ พวกเขาสามารถหลอมและขึ้นรูปทองคำได้อย่างไร้ที่ติได้อย่างไร บางคนถึงกับตั้งข้อสังเกตว่าลวดลายบนวัตถุทองคำบางชิ้น คล้ายคลึงกับสัญลักษณ์ที่พบในอารยธรรมโบราณอื่น ๆ ทั่วโลก ที่นักทฤษฎีเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอันน่าทึ่งการค้นใครคือผู้สอนให้พวกเขารู้จักเทคนิคเหล่านี้ และทำไมอาณาจักรที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดนี้จึงล่มสลายไปอย่างกะทันหัน คำถามเหล่านี้เองที่จุดประกายความสนใจของนักวิจัยและนักทฤษฎีทั่วโลก การศึกษามาพุงกูเบจึงไม่ใช่แค่การศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แต่เป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ทั้งหมด นอกเหนือจากวัตถุทองคำแล้ว มาพุงกูเว่ยังเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้าง และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าพิศวง มีรายงานการพบเห็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนจะถูกจัดวางอย่างจงใจ ในรูปแบบที่ไม่เป็นธรรมชาติ ราวกับเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว ชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานกันมานาน ถึงเรื่องราวของแสงสีฟ้าที่มักจะปรากฏขึ้นจากรอยแยกของหินในยามค่ำคืน แสงนั้นไม่ได้มาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรารู้จัก แต่กลับมีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น บางคนถึงกับอ้างว่าเคยเห็นเงาขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ภายในแสงนั้น เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และถูกมองว่าเป็นเพียงตำนานพื้นบ้านจนกระทั่งนักวิจัยบางคนได้เริ่มศึกษาปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างจริงจัง พวกเขาพบว่าบริเวณที่มีการพบเห็นแสงสีฟ้าบ่อยครั้ง มีค่าพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผิดปกติ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังทำงานอยู่ใต้พื้นผิวโลก นี่ทำให้เกิดทฤษฎีที่ว่ามาพุงกูเว่เป็นจุดเชื่อมต่อ หรือประตูมิติบางอย่าง ที่เปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตจากต่างดาว สามารถเดินทางมายังโลกได้หรืออาจเป็นแหล่งพลังงานโบราณที่ถูกทิ้งไว้ โดยผู้มาเยือนจากอวกาศ ความลึกลับนี้ยิ่งทวีความน่าสนใจ เมื่อมีการค้นพบภาพแกะสลักบนผนังถ้ำบางแห่ง ที่แสดงรูปทรงคล้ายยานอวกาศ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแปลกประหลาด นี่คือหลักฐานที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ที่ชี้ให้เห็นว่ามาพุงกูเบ ไม่ใช่แค่แหล่งอารยธรรมโบราณธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก อย่าแยกไว้ออก เรื่องราวของพุงกูบเว่ไม่ได้มีแค่ความลึกลับน่าขนลุก แต่ยังมีมุมที่ชวนให้เราอมยิ้มได้ด้วย มีคำบอกเล่าจากชาวบ้านในท้องถิ่น ที่เล่าถึงการพบเจอมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่มีผิวสีเขียว และดวงตากลมโต พวกเขาไม่ได้มาในลักษณะที่น่ากลัว แต่กลับมีท่าทีที่อยากรู้อยากเห็น และบางครั้งก็ทิ้งสิ่งประดิษฐ์แปลกๆ ไว้ให้ชาวบ้านได้เก็บไปเล่นอย่างเช่น เน้นเรื่องราวของลุงสมบัติ ชาวบ้านผู้สูงอายุคนหนึ่งที่เล่าว่า ครั้งหนึ่งขณะที่เขากำลังหาของป่า เขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่กำลังพยายามซ่อมแซมกล่องโลหะ เรืองแสงที่ตกลงมาจากฟ้า ลุงสมบัติด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็ได้เข้าไปช่วยซ่อมแซม และปรากฏว่ากล่องนั้นกลับสามารถฉายภาพเหตุการณ์ในอดีตได้ เป็นภาพของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วย ดวงดาวและยานอวกาศขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนที่ ลุงสมบัติเล่าเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ สร้างความบันเทิงให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก แม้หลายคนจะมองว่าเป็นเรื่องแต่ง แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้ อาจเป็นความจริงที่ถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา เรื่องเล่าเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ ทุกความบรรสบตามกาลเวลา เข้าว่าจักรวาลยังคงเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้ และบางครั้งการทำความเข้าใจสิ่งลึกลับ ก็สามารถมาพร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เช่นกัน ทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับมาพุงกูเบอร์ คือทฤษฎีการเชื่อมโยงกับกลุ่มดาว ครับ นักวิจัยบางคนได้ทำการศึกษาผังเมืองและสิ่งก่อสร้างของมาพุงกูเบอร์ และพบว่าตำแหน่งของสิ่งก่อสร้างสำคัญบางแห่ง รวมถึงสุสานหลวงนั้น สอดคล้องกับตำแหน่งของดวงดาวบางดวง ในกลุ่มดาวนายพราน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน อารยธรรมโบราณหลายแห่งทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ มายา หรือแม้แต่ชนเผ่าพื้นเมืองในอเมริกาใต้ ก็มีความเชื่อและผังเมืองที่เชื่อมโยงกับกลุ่มดาวนายพรานเช่นกัน ราวกับว่ามีพิมพ์เขียวเดียวกันที่ถูกส่งต่อมายังอารยธรรมเหล่านี้ คำถามคือใครเป็นผู้ส่งพิมพ์เขียวนี้มา และทำไมต้องเป็นกลุ่มดาวนายพราน นักทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณเชื่อว่านี่คือหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากกลุ่มดาวนายพรานในอดีต พวกเขาอาจมาเพื่อถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมให้กับมนุษย์บนโลก และมาพุงกูเบอร์อาจเป็นหนึ่งในสถานีที่พวกเขาใช้ในการลงจอดหรือติดต่อสื่อสาร การเชื่อมโยงนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ว่า ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้มานั้น อาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของเรื่องราว เศษเสี้ยวของความรู้ที่อารยธรรมโบราณเคยมีการค้นพบนี้ทำให้เราต้องเปิดใจให้กว้างขึ้น และยอมรับความเป็นไปได้ที่ว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ นอกจากหลักฐานทางโบราณคดีแล้ว คำบอกเล่าจากชนเผ่าพื้นเมือง ที่อาศัยอยู่ในบริเวณมาพุงกูเบ ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการไขปริศนา พวกเขามีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ถึงผู้มาเยือนจากฟากฝ่ายที่นำความรู้และเทคโนโลยีมาให้ เรื่องเล่าเหล่านี้มักจะถูกถ่ายทอดผ่านพิธีกรรมและเพลงพื้นเมือง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องราวเหล่านี้ในวัฒนธรรมของพวกเขา มีเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ คือเรื่องราวของผู้พิทักษ์แห่งมาพุงกูเบ ที่เป็นสิ่งมีชีวิต รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีพลังพิเศษในการควบคุมธาตุต่างๆ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อปกครอง แต่มาเพื่อช่วยเหลือและแนะนำให้มนุษย์ รู้จักการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืน กับธรรมชาติและจักรวาล และที่สำคัญ พวกเขาได้ทิ้งคำพยากรณ์ไว้ให้ ซึ่งเป็นข้อความที่กล่าวถึงการกลับมาของพวกเขา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำพยากรณ์นี้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นความลับสุดยอด และถูกส่งต่อกันมา เฉพาะผู้ที่ได้รับเลือกเท่านั้นเหล่านี้ และบางทีสิ่งที่เรากำลังค้นหา อาจจะถูกบอกเล่าอยู่ในเรื่องราวที่ถูกส่งต่อกันมานานนับพันปีแล้วก็ได้ การเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์ และตำนานพื้นบ้าน อาจเป็นหนทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง แน่นอนว่าในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เราต้องพยายามหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลให้กับปรากฏการณ์เหล่านี้ แต่บางครั้งความจริงก็แปลกประหลาดกว่านิยายที่เราคิดไว้มาก มีนักวิจัยหลายคนพยายามใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นการสแกนด้วยเรดาร์ใต้ดิน หรือการวิเคราะห์ทางธรณีวิทยา เพื่อหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินของมาพงกูบเว พวกเขาพบโครงสร้างใต้ดินขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นอุโมงค์หรือห้องลับที่สร้างขึ้นด้วยเทคนิคที่ไม่ธรรมดา บางคนถึงกับเชื่อว่านี่คือฐานทัพลับของมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นที่เก็บซ่อนเทคโนโลยีโบราณ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าใกล้คำตอบ ก็มักจะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ อย่างเช่นเรื่องราวของทีมสำรวจที่พยายามจะเจาะไปในอุโมงค์ใต้ดิน พวกเขาเล่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดหยุดทำงานกระทันหัน และมีเสียงประหลาดดังขึ้นจากใต้พื้นดิน ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังปกป้องความลับเหล่านั้นอยู่ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้พวกเขาท้อถอย แต่กลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นให้มากขึ้นไปอีก เพราะในโลกของวิทยาศาสตร์ ความลึกลับคือแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าเสมอ และบางครั้งการยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราไม่ได้มองหาแค่คำตอบ แต่เรากำลังมองหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านแห่งเวลา สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของมาพุงกอเวน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก คือการที่มันสามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันได้ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี ชาวบ้านในท้องถิ่น หรือแม้แต่ผู้ที่สนใจเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ทุกคนต่างมารวมตัวกันเพื่อแบ่งปันความคิด ประสบการณ์และความเชื่อของตนเอง ผมเคยจัดงานเสวนาเล็กๆ ที่เชิญชาวบ้านผู้สูงอายุ จากมาพุงกอเวมาเล่าเรื่องราวที่พวกเขาได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็ก บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะ และเรื่องเล่าที่น่าทึ่ง บางคนเล่าถึงความฝันที่เห็นยานอวกาศลงจอด บางคนเล่าถึงการพบเจอสิ่งมีชีวิตแปลกๆ และบางคนก็เล่าถึงความรู้สึกเชื่อมโยงกับดวงดาว สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกของชุมชน และความเป็นส่วนหนึ่งที่แข็งแกร่ง เราทุกคนต่างมีความอยากรู้ อยากเห็นในสิ่งที่เราไม่รู้ และการได้แบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้กับผู้อื่นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ความลึกลับของมาพุงกอเวไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ของเราทุกคน ความปรารถนาที่จะค้นหาความจริง ความกล้าที่จะตั้งคำถาม และความ สามนี่คือพลังของเรื่องเล่าที่สามารถสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้ และแล้วก็มาถึงจุดสูงสุดของเรื่องราวคำพยากรณ์ที่ถูกเล่าขานกันมานับพันปี ถึงการกลับมาของผู้มาจากดวงดาวที่มาพุงกูเวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีรายงานการพบเห็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในบริเวณนี้ แสงสีฟ้าที่เคยปรากฏเป็นครั้งคราว ก็เริ่มส่องสว่างบ่อยขึ้น และมีความเข้มข้นมากขึ้น ที่น่าทึ่งที่ใสจุดคือมีการบันทึกภาพวัตถุบินไม่ระบุสัญชาติ UFO ที่มีรูปร่างคล้ายกับยานอวกาศที่ปรากฏในภาพแกะสลักโบราณ ราวกับว่าคำพยากรณ์กำลังจะกลายเป็นจริง ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ผมได้เดินทางกลับไปยังมาพุงกูเว่พร้อมกับทีมงาน และเราได้ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับพลังงานขั้นสูง ในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว แร่ทองคำที่ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทันท้องถิ่นก็เริ่มส่องแสงเรืองรอง แสงนั้นไม่ได้มาจากหลอดไฟ แต่มาจากภายในตัววัตถุเอง และในขณะเดียวกันแสงสีฟ้าจากรอยแยกของหิน ก็สว่างวาบขึ้น พร้อมกับเสียงหึ่งหึ่งที่ดังมาจากใต้พื้นดิน มันคือช่วงเวลาที่น่าทึ่งที่สุดในชีวิตของผม ราวกับว่าทุกชิ้นส่วนของปริศนาได้ถูกนำมารวมกัน และความจริงที่ยิ่งใหญ่กำลังจะถูกเปิดเผย นี่คือการตีเมมเต็มคำพยากรณ์การกลับมาของผู้มาจากการรุกราน แต่เป็นการกลับมาเพื่อเปิดเผยความจริง และนำพาความรู้ใหม่ๆ มาสู่มนุษยชาติ มันคือช่วงเวลาที่น่าจดจำที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้ง ระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคต และทำให้ผมเชื่อมั่นว่าจักรวาลนี้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ เรื่องราวของมาพุงกูเวและผู้มาจากดวงดาว อาจจะฟังดูเหลือเชื่อสำหรับบางคน แต่สำหรับผมในฐานะนักวิทยาศาสตร์ นี่คือหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าจักรวาลยังคงเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้ และความจริงนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราจินตนาการไว้มาก การเดินทางของเราในวันนี้ไม่ได้จบลงแค่ที่มาพุงกูเว แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัย ร่างใหม่การเปิดใจรับสิ่งที่ไม่รู้จัก การตั้งคำถามและการค้นหาคำตอบ คือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับตัวเราเอง และจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ให้กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะตั้งคำถาม และกล้าที่จะออกไปค้นหาความจริงด้วยตัวคุณเอง เพราะโลกใบนี้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอให้เราไขปริศนา และความสุขที่แท้จริงของการค้นพบ ไม่ได้อยู่ที่การได้คำตอบ แต่อยู่ที่การเดินทางเพื่อค้นหานั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ และอยากร่วมผจญภัยไปกับ AlienWorkShopMystery ของเราอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เราพาไปสำรวจปริศนาอะไรอีกในตอนต่อไป ทุกการสนับสนุนของท่านคือกำลังใจสำคัญให้ผมและทีมงานสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ